มีข่าวดีนะครับสำหรับ มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการนะครับเปิด รับสมัครนักศึกษาครับหลักสูตรคอมพิวเตอร์สำนักงานและคอมพิวเตอร์กราฟิกดีนะฮะไปเรียนกันหน่อย คุณสมบัติคนจะไปเรียนได้นะครับ สิบหกถึงสี่สิบ ปี การศึกษาขั้นต่ำต้องป หก นะครับ ก็เป็นผู้พิการคนพิการประเภทสามบกพร่องทางการเคลื่อนไหวแล้วก็สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับมีบัตรประจำตัวคนพิการ สถานที่เรียนเนี่ยจะอยู่ที่มูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการนะครับ เรียนนานหน่อยนะหกเดือนจันทร์ถึงศุกร์เวลาแปดโมงถึงสี่โมงเย็นแต่แน่นอนว่าต้องเรียนฟรีใช่ไหมสอบถามข้อมูลได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นแล้ว อขอเป็นอีกเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์ของของที่นี่ไหมใช่ไหม ศูนย์ สอง ห้า แปด สอง สอง แปด เก้า เจ็ดถึงแปด เนาะ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์